อารมณ์ลึกๆของเรานี่คือเรียกว่า นองไปด้วยน้ำตา แต่น้ำตาได้นะคะทุกคนน้ำตาไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ แต่หมายความว่าเราแข็งแรงมานานเกินไป
หนูจะไม่บอกอะไรเด็กคนนั้นเลยค่ะ หนูจะให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองให้แบบให้เขาผ่านมาเหมือนที่หนูก็ได้ผ่านมาตรงจุดนั้นเผื่อแบบว่าเดี๋ยวไปบอกอะไรเดี๋ยวเด็กคนนั้นโลเลแล้วไม่ได้มาเป็น LAST IDOL จะทำไงล่ะ
เซโน สวัสดีค่ะ พวกเรา LAST IDOL
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ รันมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ ขนมหวานค่ะ สวัสดีค่ะ ม่านมุกค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ค่ะ ประทับใจก็ประทับใจในตัว member ละกันเนี่ยแบบดีใจมากเพราะว่าอ่ะอย่างแรกเลยก็คือพี่มุกอย่างเงี้ยเขาเป็นไอดอลมาก่อนแล้วเขาเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวปัง แล้วแบบเราได้เข้ารายการมาแล้วเจอคนนี้ก็คือเป็นหนึ่งในความประทับใจมากๆที่แบบอุ๊ยครั้งนึงอ่ะรู้จักม่านมุกอ่ะทุกคนมันแบบพี่ม่านมุกชนะทานด่านกุล
โอ้โหชื่อเต็มซะด้วย
แล้ว oh my god หนูเคยไปหาแมวเขาด้วยคือหนูแบบ ดีใจมากที่ได้อยู่ LAST IDOL เพราะ LAST IDOL มีพี่มุก นี่คือความประทับใจแล้วก็อาจได้มี member คนอื่นๆด้วยแล้วก็รวมถึงแฟนคลับทุกๆคนด้วยค่ะเพราะว่าการได้มาอยู่ LAST IDOL เนี่ยก็ได้เจอทุกๆคนทำให้แบบ เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลย
21 คนค่ะ
21 ชีวิต ลองทดสอบหน่อยไหมจำชื่อเพื่อนที่เหลือได้ไหม
โอ้
ได้แน่นอนอยู่
จำได
แน่นอน
แล้ว
้
เราไล่ด้วยเจ็ดเราไล่เจ็ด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 คนนี้
ไลท์
มิมี่
สี่โมน
ไฮเวย์
ก้อย
อาย
เกรซ
หงหยก
เลมี่
พี่หยดน้ำ
พี่น้องแจน
สาวน้อย
น้องฟ้า น้องฟ้า
มินนี่
ไมค์
เฮ้ยถ้าไม่ครบนี่คนที่ถูกลืมนี่แบบน้ำตาไหลพราก
Last Game เกมสุดท้ายไม่มีจริง
Last Game เกมสุดท้ายไม่มีจริง
ค่ะก็สำหรับเพลง Last Game นะคะ ก็เป็นเพลงที่เราเนี่ยอยากมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆนะคะ เนื่องในโอกาสที่พวกเราเองก็จะยุติบทบาทการเป็น LAST IDOL แล้วนะคะสำหรับเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่เปรียบพวกเราเหมือนกับอยู่ในเกมนี่แหละ คือชีวิตมันก็เหมือนเกมเกมหนึ่งนะคะ ทุกคนที่เราต้องต่อสู้ ต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย อาจจะมีแพ้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่ยอมแพ้ เราก็แค่ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เพื่อที่จะชนะให้ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะชนะได้แล้วนะคะ มันก็ไม่ใช่จุดจบ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะคะ เพราะว่าในชีวิตเรานะคะยังมีความท้าทายใหม่ๆ ยังมีสิ่งต่างๆ มากมายที่รอให้เรานะคะ ไป พบเจอแล้วก็ไปชนะมันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีจุดสิ้นสุดแน่นอนก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละค่ะที่พร้อมที่จะก้าวออกไปข้างนอกนะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป โดยที่มีกำลังใจจากทุกคนอยู่พวกเราก็พร้อมนะคะ ที่จะสู้ต่อไปค่ะ
เย่
มีเกมสุดท้ายใครบอก มันไม่มีหรอกแค่ลองแพ้ดูก่อนค่อยรู้วิธีให้ได้ไปต่อ
จบเกมนี้
จบเกมนี้แค่รอเริ่มเกมใหม่ก็เท่านั้น ก็เกมสุดท้ายท้ายสุด มันไม่มีจริงให้ชนะทุกสิ่ง วันพรุ่งนี้ยังต้องมีเรื่องราวใหม่
ให้เรียนรู้
ให้เรียนรู้ ให้ลองสู้กันไป เอานะ แค่ได้แข่งขันก็คุ้มเกิน
ท่าพิเศษที่บอกไปนั่นคือเพลง La La LAST IDOL นะคะเพลงนี้
ฮะ
ท่าเต้นพิเศษไงที่แบบเราแบบมีการคิดค้นคิดค้น
อ๋อ
ที่ว่ามีการคิดค้นคือท่าไหนท่าไหนท่าไหน
จริง มันจะเป็นท่อนหลังของเพลง La La LAST IDOL เลยค่ะ เป็นฮุกหลังฮุกสุดท้ายเลยเหมือนว่า
ใช่
ลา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 รักครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ลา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 และใจฉันไม่มีเปลี่ยนไปเนเน never last ถ้าเรายังคงเดินทางอยู่ภายในโลกใบเดิมเนเน never last time ลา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 และสกีท่วงทำนองไม่มีหายเนเน never last เธอและฉันจะเหมือนเดิม ความฝันของฉัน ความหวังของฉัน ทุกภาพจำของฉัน ความสัมพันธ์เรานั้น ความฝันของฉัน ความหวังของฉัน จะรวมแบ่งปันให้เธอ และไม่มีหายไป
เป็นไงคะพี่มา
โหบอกเลยนะคะว่าตอนถ่ายทำ MV เนี่ยแบบตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเพลงนี้นะคะทุกคนเป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราทั้ง 21 คนเนี่ยได้ไปถ่ายทำร่วมกัน เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยไปถ่ายทำกันแบบคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะที่กองเนี่ยเขามีการจัดการที่ดีมากเพราะว่าเหมือนแบบว่าคิวพอใครไปปุ๊บก็แบบเป็นตามเวลาที่เขานัดมาเลยค่ะซึ่งแบบว่าแบบมันจะมีซีนหนึ่งค่ะทุกคนที่แบบว่าหวาดเสียวมากนั่นก็คือซีนที่เราเนี่ยต้องแข่งกันก็มันอาจจะไม่ได้แข่งแต่คือต้องวิ่งกันแบบ 21 คนลงบันไดอะค่ะ ซึ่งแบบว่าบันไดมันน่ากลัวมากทุกคน คือมันเป็นขั้นที่แบบ มันก็ไม่ได้เป็นขั้นเตี้ยๆ คือมันเป็นหลายขั้นนะคะทุกคน แล้วเราแบบพี่เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยวิ่งแล้วอย่ามองพื้นนะ ซึ่งหนูก็แบบเฮ้ยแบบมันน่ากลัวมากการลงบันไดแบบไม่มองพื้นอะแล้วแบบเราก็ต้องวิ่งลงไปประมาณ3-4รอบค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บในซีนนั้น
โอ้โหอารมณ์ลึกๆของเรานี่คือเรียกว่า นองไปด้วยน้ำตาค่ะใช่คือความจริงเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับ สิ่งสุดท้ายแล้วอะทุกคนก็ยังอยากให้ทุกจากลากันด้วยความสุข เพราะว่าลูกผู้ชายมักไม่เสียน้ำตาเขาบอกกันนี้
อืม เออ
แต่ว่าเสียน้ำตาได้นะคะทุกคนน้ำตาไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ แต่หมายความว่าเราแข็งแรงมานานเกินไป
เออ
สมมติอันนี้คือน้องคนนั้น เก่งมากเลยขอจุ๊บที
อันนี้ส่วนตัวหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ใช่ ไม่ก็จะบอกว่าเก่งมากคือมีความมั่นใจขึ้นเยอะเลยแบบเออกล้าร้องเพลงกล้า perform ต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบมีคนรักเธอมากกว่าที่เธอคิดอีกนะ
ถ้าเกิดว่ามุกไปเจอม่านมุก ย้อนกลับไป เจอม่านมุกที่ย้อนกลับไป ก็จะบอกว่า ทำไปเถอะอยากทำอะไรก็ทำไปตามความฝันเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันดีแล้ว แค่มั่นใจแล้วก็ทำตามสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ก็พอ
ถ้าเป็นต้นน้ำก็จะบอกกับ ต้นน้ำตอนนั้นว่าสู้ๆสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราพยายามเข้าไว้ทำตอนนี้ให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็มั่นใจในตัวเองไว้อย่าคิดในแง่ลบเกินไปนะจ๊ะจุดมา
เก๋ก็ถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะบอกว่าทำดีแล้วทำต่อไป ทำเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันนั้นค่ะ
หนูจะไม่บอกอะไรเด็กคนนั้นเลยค่ะ หนูจะให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองให้แบบให้เขาผ่านมาเหมือนที่หนูก็ได้ผ่านมาตรงจุดนั้น ให้แบบได้เรียนรู้ไงเผื่อแบบว่าเดี๋ยวไปบอกอะไรเดี๋ยวเด็กคนนั้นโลเลแล้วไม่ได้มาเป็น LAST IDOL จะทำไงล่ะ เออ
หนูจะบอกว่าอยากรู้นักใช่ไหมว่าความฝันที่อยากเป็นน่ะถ้าได้เป็นแล้วมันจะเป็นยังไงงั้นก็มุ่งมั่นต่อไปซะ หนูจะบอกแบบนี้
อยากจะบอกเด็กคนนั้นว่ามั่นใจในตัวเองเข้าไว้ อย่างที่เพื่อนๆมอบความมั่นใจนั้นให้กับเรามา เพราะว่าทุกเส้นทางมันไม่ได้มีอะไรง่าย ทุกอย่างมันมีผิดพลาด มันมีล้ม มันมี อะไรที่แบบมันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น แต่ว่าทุกๆความทรงจำทุกๆความผิดพลาดที่ผ่านมา มันจะทำให้เราเติบโตและแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทุกๆคนรักเรานะ และเราก็อยากจะมอบความรักนั้นให้กับทุกๆคน มั่นใจในตัวเองเข้าไว้และรักตัวเองเข้าไว้นะ อย่างนี้รักทุกคนด้วยเหมือนกันนะ
แค่คำพูดอาจจะไม่สามารถบอกทุกอย่างในใจของเราออกไปได้ แต่ว่าอยากจะขอบคุณมากๆค่ะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พวกเราก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุด อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม อยากให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดที่ได้เจอพวกเราได้เห็นพวกเราค่ะ เรามาใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ให้เต็มที่ที่สุดและมีความสุขที่สุดกันดีกว่าค่ะ
วันที่ 19 พฤศจิกายนค่ะ ก็จะมี Last Concert เป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของพวกเรา LAST IDOL THAILAND ค่ะ จะจัดขึ้นที่เมเจอร์รัชโยธินลงที่ 14 ค่ะ ก็เตรียมอย่าลืมพกทิชชู่กันมาด้วยนะคะ บอกเลยว่าน้ำตานองแน่นอน แล้วก็member ก็อย่าลืมแต่งเครื่องสำอางแบบกันน้ำ ใช่ น่าจะท่วมลง 14 เลยค่ะ ใช่
ค่ะก็ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะ LAST GAME เกมสุดท้ายไม่มีจริงค่ะ จะบอกว่ามีโปรโมททาง BTS ด้วยนะคะทุกคน ใครที่เดินทางด้วย BTS เนี่ยก็จะเห็นพวกเราอยู่ตามจอ มาทักทาย Say Hi นี่เกมสุดท้ายใครบอกได้ แล้วก็สามารถไปดู MV ได้ที่ YouTube Channel LAST IDOL THAILAND ค่ะ และยังมีแฟนเพจต่างๆ ที่ทุกคนจะได้ติดตามอัปเดตข่าวสารงานต่างๆของพวกเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter TikTok ค่ะ พิมพ์ไปแล้วค่ะ LAST IDOL THAILAND ค่ะ บ๊ายบาย